คืออย่างตอนเลย
หามุมอื่น ตอนนี้กำลังจะตีห้าครับเดี๋ยวไปถ่ายอะไรไม่รู้ พี่หนิงไม่รู้จะพาไปถ่ายอะไรนะครับเดี๋ยว มาลุยกันต่อเลยครับกับวันที่สองเลยนะ ก็เมื่อคืนก็ค่อนข้างจะหนักหน่อย ไปไปลุยกันดีกว่า
อยากก็ไอ้ มันประตูนะ
บ่ได้มาหากันบ่ได้โทรหากันไปจังไดมื้อ ผมว่าหายใจกันย่างขึ้นว่าทนแล้ว ยายสิว่าแต่เก่าจะไปเจ้าขึ้นได้มาเท่า ว่าแต่เจ้าของเก่งบ่แม่น
ของไฟนี่
เอาปล่อยมาโลด
อ่ะเหลี่ยมเหลี่ยมลุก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  ลุก หามุมอื่น นู่นไปเลื่อนตำแหน่งดู ครับตอนนี้เรา <coughs> อันนี้พี่เน่งห้วยอะไรนี่พี่ ห้วยโทง นะครับอยู่กันที่ห้วยโทงก็มาถ่ายทีม
ห้วยโทงเอ็ดวังบง
หวานแหกับ กับ ก็น่าจะผิงไฟแต่ทางนู้นนะ หนาวครับตอนนี้สิบสี่องศา ก็รู้สึกหนาวพอสมควรเดี๋ยวว่าจะให้ช่างภาพลงเล่นน้ำอยู่ จดเนี่ยพวกแม็กกันหนึ่งอ่ะผม
สีคือเก่าละ
ฟรีสไตล์มาที่แรกก็ห้าวอยากจับกล้องสักพักไม่ไหวอ่ะ
แม่นใครบ่หัน
นี่หน่วยปล่อยควันก็จะปล่อยควันโอ้ควันไม่ใช่คัน
บ่เป็น
ควันอ่ะมาแล้ว
โคราชสี่ได้เกมสามเขาประกาศ
ฟึบฟับฟึบฟับ ปุ๊ด
ฮะ
โอ้
โคราชสิเข็มสามล่ะ
นะครับ ทุกที่มียุงแต่ที่นี่ไม่มียุง เพราะเราใช้จกันยุงตาห่านฟ้า
หานดินกินหญ้าหานฟ้ากินยุง
น่านมีคนพูด <laughs> มีคนพูดไอ้อะไรนะรถสโลแกนให้ด้วย
กินหญ้าหานฟ้าสีขาว
มาจากไหนนอกวันนี้
กริบ
ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้าอยู่ข้างบน
เอา มุกต่อมุกโบ๊ะบะกันมากเลยตอนนี้ ครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยนะฮะดูบรรยากาศกัน
บ่ เราก็หากันเรื่อยเนาะดามเนาะ ถ้ามาแต่ละเทือเราให้เทือละร้อยสองร้อยได้ทั้งหมดเราติดใจ เราโดนเลย แต่มาบ่
อย่ารบกวนคนอื่นเขาทำงาน
เป็นไงบ้างครับ
ยอดครับ เฮ้ย
มูเอาแซ่แซ่บ่ได้ซ่อนได้นั่นแป๊บเดียวมาเอานี่โอ้ยมีแต่ภาพงามแล้วเอา ขาหลัง เออเออ หาแล้วก็เก้า ยายบ่อยู่ที่ไปเข้าห้องน้ำ ยายบ่อยู่บ่ ขาหลัง มันแจกเลย
เพราะว่ามันขึ้นสูงแล้วเราต้อง งัด
คุยกันต่อเลยครับ คุยคุยกันต่อเดี๋ยวครับ สองคนคุยกัน
คุยกัน
เนี่ยลูกไปซ้ำนี่ครับชั่วโมงนี่แหละ นี่แหละเป็นชั่วโมงโล่งๆนะครับแต่มาจิตแหน
นั่นเนาะ โอ้สุดยอดแล้วเนี่ย
แบบก็จะจัดการให้ดอกว่าต้องยืนตรงไหน
เออ
สั่ง action เองแต่แบบจะสั่งครับ
ฟันยัง
เรืออีกเอียงเรืออีกเรือมันขวาง
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง รัวๆไป
โอ้ยนั่นน่ะมีทาเด้อมีทาจบน้ำเด้อเรือจะจบพร้อมมาเดี๋ยว โอ้ย
เรือจมโอ้
หัว
โอ้ต้องแหกกบหัว
ต้องแหกกบหัวน้ำเด้อ
แห้งไปแห้ง
ห่างจากเลนห้าสิบเซน น้ำกระแทกใส่หน้าเลย
ครับ ตรงหน้านะครับครับสอง สาม
โอ้กระจายใกล้ๆก่อน
ครับ นี่ละครับนี่ละ หนึ่ง สอง สาม โอ้
ทาไหม
ก็ได้ปากกันยัง
ได้อยู่ได้อยู่
เคยได้ว่าภาพวานวานขวมเคยได้บ่
บ่เคยได้จังเถื่อ
บ่
สุดยอดเลย
เอาว่าสิเอาให้ ยัดให้เลยนี่เอาเลย
โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วคอมมะเขาต้องเข้าไปอีกบ่
เอาหันแล้วครับเดี๋ยวผมจัดให้ด้วย
โอ้ย ยอดเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกเลยจับของดีเด้อ เอาบ่
เอาพร้อมครับเอาเลยเอาเลยครับ
นับนะหนึ่ง สอง สาม จำนะครับเด้อสองมา
เป็นจังเลยนะครับ
ผมดึงไปหันแล้วไปไว้หมองเก้าเพิ่น
ลุยน้ำเลย เกือบล่วง ไป
เอาไปใส่กันเบิดเลย เขาไปไหนกันหมดแล้วหนึ่ง
พี่จอนไป เอ่อเข้าห้องน้ำ
ไม่ครับ
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
work ครับ work work สนุกเลยสนุกเลย
สนุกเลย ไป
ดูดูดูภาพดูภาพดูภาพ โบบะ
เรียนที่ไอ้กระจายกระจาย
โบบะ
อยู่ในกลุ่มครับ
พี่เฟียวเป็นไงบ้างครับ
เหนือคำบรรยายบอกเลย
เหนือคำบรรยาย
มันลงตัวมากเพราะว่า ในแบบเขาฝีมือสั่งตากล้องได้เลยอ่ะตากล้องตากล้องนี่นี่ใจบอลตรงนี้ใจโยนตรงนี้ นี่คือ perfect บอกเลยมันไม่ได้ว่ากันง่ายๆนะแต่หานางแบบที่ไอ้นางนายแบบที่เขาสามารถสื่อสารกับเราแบบแล้วเราเขาเหมือนเขาเป็นตากล้องอ่ะ เออมันเขาทำงานกับเราอ่ะเออ
ทีมวิดีโอเป็นไงบ้างครับ
โอเคมากครับ
โอเคมากครับ
แต่ขาแข็งโอ้โห วิดีโอโอ้โหโอ้โห
เบิร์ดจิลิ สำหรับเช้านี้ก็ เสร็จไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวมีภารกิจตอนบ่ายอีกไม่รู้เดี๋ยวพี่เหน่งจะพาไปไหนไม่รู้ นะครับก็ อ่ะ เดี๋ยวไป ลุยกันตอนบ่ายตอนนี้ต้องไปกินข้าวแบบไปพักชาร์จมงชาร์จแบตกัน
ไอ้บ้านเขาที่บอก
เฮ้ยอย่าขยุกขยิกดิอยู่เฉยนิ่ง
เอาเลยเอ็ม
ฮะอย่าออกทีวีเหรอ นี่ตดวะเหม็น
อืมไม่ใช่
เหม็นชิบหาย